นี่คือ F สิบหก Fighting Falcon เครื่องบินขับไล่ความเร็วเหนือเสียงที่มีชื่อเสียงระดับโลกออกแบบ โดยสหรัฐอเมริกาและถูกใช้งานโดยกองทัพอากาศไทยมานานหลายสิบปีเครื่องบินลำนี้สามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดถึงสองเท่าของความเร็วเสียงมีความคล่องตัวสูง และสามารถทำภารกิจได้หลากหลายทั้งโจมตีทางอากาศป้องกันภัยทางอากาศ หรือแม้แต่การลาดตระเวนติดตั้งด้วยอาวุธทันสมัยเช่นขีปนาวุธนำวิถีปืนกลอัตโนมัติ และระเบิดอัจฉริยะช่วยให้ F สิบหก รับมือกับศัตรูได้ทุกรูปแบบ ทั้งในระยะประชิด และระยะไกล ในประเทศไทย F สิบหก ถูกนำมาใช้งานครั้งแรกในปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และยังคงประจำการอยู่จนถึงปัจจุบัน ได้รับการดูแลและอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถตอบสนองภารกิจยุคใหม่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้จะเป็นเครื่องบินที่มีอายุการใช้งานมานานแต่ F สิบหก ก็ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่หลักของกองทัพไทย ด้วยความเชื่อถือได้ความแม่นยำ และความสามารถรบที่ยอดเยี่ยมเสียงคำรามของมันบนท้องฟ้าคือสัญลักษณ์ของพลังความมั่นคง และการป้องกันประเทศอย่างแท้จริง